สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขณะนี้เวลา 4 ทุ่มแล้ว บ่นอนง่ายดอกท่านผู้ชม เพราะว่ามันหยังวะนี่ เพราะว่าวันหยุด วันหยุด อ้าว บ่ย่อยสิเฮียนบ่ละบาดนี้ ชิบหายแล้วล่ะ โอ้ ถาดมา มักง่ายแท้นางเอ้ย ก็อยากก้อยนะสิแหม มีรถมาไปจู๋จีกับใคร เอาน้องเคยจะหลอกลวง ว้า พี่น้อง <laughs> ล้มงัวเป็นตัวเลยท่านผู้ชม ใส่แว่นจักหน่อย พุ่นนะ <laughs> เฮาสิเฮ็ดส้มงัวท่านผู้ชม ส้มงัวขายท่านผู้ชมกัน เราก็จะฝานไว้ ฟักไว้เด้อพี่น้อง ฟักไว้ซะก่อน เพราะว่าหยังวะติ เฮาคั้นบ่เลยบ่ได้ เฮาต้องฟักแล้ว เฮาจะมาใส่ตู้เย็นไว้ให้น้ำมันออกซะก่อนพี่น้อง เว้ย เนื้องามบ่พี่น้อง สิบ่อยากก้อยติมื้ออื่นน่ะ บ่อยากก้อยนะ เด้อ มื้อนี้เราไม่นั่งพื้นนะวันนี้นะ เรานั่งบนโต๊ะเลยนะวันนี้ อุ้ย เนื้องามอยู่เนาะ แม่ เลยก้อยแซ่บของเจ้าว่ะ บ่เรือเหมือนเสา <laughs> อันนี้ก็ถุงใหญ่ตายเมื่อบาท โอ้ย มันสิปาดถุงไปใส่นำกัน ตรงเอ็นมันเราก็จะลืบออกนะครับ ไปทำอ่อมนะ ทำอ่อม เฮาสิอัน ฟักเอาหรือว่าเฮาสิบดเอาวะ โอ้ย บ่แล้วเป็นดอก ใส่ถุงมือพะนะ ย่านปาด ย่านปาดถุงมือใส่นำ เฮ็ดหยังก็ซ้ำอยู่ บ่คือนั่งพื้นดอก บ่คือนั่งพื้นจังแม่น บดเอาจั่งไว ตวดๆ ซะ คราวเดียว เพิ่นสั่ง 10 ห่อพุ้นน่ะ หายห่อ เราจะขายห่อละ 5 บาท 5 เหรียญนะพี่น้อง ก้อยนำ เพื่อมีอยากก้อย ก้อยดิบๆ เด้อพี่น้องเด้อ ก้อยขมๆ จนฝานม ร้านเพิ่นว่า ยังท่าอยู่เด้อ โอ้ย งามคักนะ งามคัก คนแก้วขมๆ มาจุจักบาทมื้อนี้ กล้าอยู่เด้นี่ กล้าอยู่ กล้า กล้าอยู่ โอ้ย โหลดวิดีโอกับบอกกระดาษกระซ่า โหลดที่เป็นภาษาอันวิดีโอสั้นๆ นะ 40 วิหนึ่งก็ 20 นาทีแล้วบ่ทันลง หา จะได้ถอยไหมเนี่ยโทรศัพท์ <laughs> บ่อนเสียเงิน <laughs> บ่ซื้อดอก ซื้อไปหยัง พอใช้ก็ใช้ไป ใช้เงินให้เป็นประโยชน์ตัว จะใช้อะไร ใช้ในสิ่งที่มันจำเป็น เพียท่านผู้ชม เป็นเอ็นๆ มันก็จะใช้ทำอ่อมๆ นะท่านผู้ชมนะ นอนง่ายดอก มันเที่ยงคืนตี 1 มันสินอน มื้ออื่นหยุด <laughs> หยุดแล้วก็ตื่นซ้ำเก่าพี่น้อง สู้นางพื้นบ่ได้หรอก นางพื้นแล้วละป่านนี้ ถ้าเรานั่งอย่างนี้แหละ สูงมีดไปอยู่อย่างนี้ มันสิเอ็นเขาเกี่ยงนะคุณผู้ชมเด้อ เอ็นเขาเกี่ยง วิธีลืบเด้อพี่น้อง ลืบเอาเอ็นมันออกนะ เห็นบ่ บางคนจะลืบ บางคนจะลืบไม่เป็นนะคะ เอ็นมันเนี่ย เราก็จะทำอ่อมนะคะ นะ เอ้ย เสียง ปวดเสียงไฟ เนี่ย เอาไปทำอ่อมเนี่ย อร่อยมากเลย แซ่บ ฝรั่งเจ้าบ่กินนะ เจ้ากินบ่เป็นหรอกนี่ เอากินฮอดขี้เพี้ย บ่เหลือ แซ่บหลายคุณผู้ชม ส้ม ป๊าด ถูกแซ่บแซ่บ ส้มงัวเนาะ ได้ได้ปานใดนะ ก่อนนี้ซื้อมา 50 เหรียญนี่นะ สิพาเฮ็ดส้มจัก 15 ห่อก่อน ให้ท่านผู้ชมอยากนะ เป็นอย่างที่เข้าเครื่องอะ เข้าเครื่องบด บ่มัก เข้าเครื่องบดบ่มักปานใดเด้อ เยอะบ่เจ้าว่า เพราะว่ามันคนมักง่ายเนาะ เพราะว่าหยังว่าติ เฮาฮู้ว่า บ่รสชาติดอก เขาเอิ้นหยังบ้านฝรั่งสิเอิ้น texture texture <laughs> คนเฮาสิเอิ้นหยังล่ะ แบบว่าผิว โอ้ย บอกว่าเป็นเศร้าซะนะ <laughs> เศร้าซะต้องเว้าแล้วยากหลาย เดี๋ยวไปขายท่านผู้ชมอยู่ร้านไทยพร้อมเนี่ย ส้มงัวเนี่ย กินหมดแต่ยายคำฮ้องอะ แล้วว่า ระวังนะ หัวเราะ เอ้ย เอาหมดละ แล้วว่า โอ้ เลี้ยงเงินย่านแต่ตายป๋าแล้วว่ะ ความเรา ยายเขาเบิดเงินเนาะ ยายเบิดเงิน ยาย ย่านแต่ตายป๋าแล้วว่ะ พ่อ ห่อหนึ่งหลายปานใด ห่อหนึ่งส่ำนี้ตั๊วเนาะ พาวหนึ่งเขาสิได้ให้มันได้จัก เขาซื้อมาพาวเท่าไหร่ พาวละ 6-7 เหรียญ พาวหนึ่งเขาสิได้จักสี่ห่อก็พอ กำไรจัก 15 <laughs> <laughs> เนาะ เป็นว่าซั่นเนาะจ้ะ ว่ามีกำไรเนาะ มีกำไรจั่งใดบ่ เข้าไปบ่ แซ่บเด้อ เฮ็ดไปแล้วก็มันซั่นตั๊วบัดนี้ ส้ม แต่กี้เฮาเฮ็ดใส่ถุง มันแหล่ มันดำ มันเฮาเฮ็ดห่อใส่ใบตอง โอเคอยู่ ใบตองแช่แข็งผู้ชม ตองแช่แข็ง เนี่ย ที่เป็นมีมันมีไขนี่ เฮาก็ไปเนื้อแดดเดียวบ่ เดี๋ยวเห็นไหมเนี่ย กระทงกระเทียมก็ตำไว้แล้วเรียบร้อย พระเอกก็ถ้าแค่อยาก ก้อยมันเศร้า <laughs> บ่เรือ บ่เรือ แซ่บนวล แซ่บ แซ่บมาก สิกินก้อยอาทิตย์ละเทื่อได้ อย่างอื่นเราก็ไม่กินหรอก กินแต่เนื้อนั่นแหละ เพราะว่าเราไม่ชอบหมู ไม่ชอบไก่ โอเค มันสิมีสิเหี่ยว เอ๊ะ ก้อนนี้ 50 เหรียญ พาวละ 6 เหรียญกว่าเลย บ่แล้วเป็นดอก พอดีเนาะ พอแล้วมั้ง มันสิเป็นเนื้อขาโตมันนะพี่น้อง เขาถามว่าเอาเนื้อหยังมาเฮ็ดเนื้อแดดเดียว ต้นขามันพี่น้อง ต้นขามัน หม่องสะโพกมัน เนื้อสะโพก หม่องนี้มันเป็นไข เฮาบ่เอาเลยพี่น้องนี่ ไขกับมันบ่คือกันนะท่านผู้ชมเด้อ อันนี้เป็นไขมัน เฮาบ่เอา ที่เป็นมัน มันก็หมายถึง เขาเจ้าสิเอิ้นอิหยังนะ บักพร้าวบ่ <laughs> เป็นมันอ่อน มันสิมันอ่อน มันแบบขาลังน่ะพี่ โอ้ย มันแบบเสือน่ะพี่น้อง มันจะเป็นตากิน มันเสือ ขายดีต่อนะ รสชาติของเราเนี่ยอร่อยนะผู้ชม สูตรใครก็สูตรมันนะคะ สูตรของเราก็ขี้ถึกป่องนะเว้ย กลัวมันปาดอันถุงพลาสติกไปใส่น้ำ <laughs> ถุงมือ ถุงมือสิเป็นรัดๆ แต่มันยังลูกเขาบ่ให้ใส่ ผู้ชม ลูกก็เยอะเด้พี่น้อง บ่เยอะแต่แม่นะผู้ชม ลูกก็เยอะคือกัน แม่ ถุงไอ้นั่นเขาไม่ใช้สำหรับจับอาหารนะ ถุงเป็นถุงยางนะแม่ ถุงมือแม่พี่น้อง ลูกข่อยก็เยอะก็แม่พี่น้อง ถุงดากมันได้ไป มันได้แม่มันตลอดนะ <laughs> เขาบอกให้ใช้ถุงแบบนี้ ถุงพลาสติกแบบนี้ใช้ได้ ใช้จับอาหารเขาว่า เห็นในยูทูบอยู่หยังเขาเจ้าก็ใส่ถุงอันนั้นล่ะ ถุงแบบรัดๆ นะ นะ ถุงเนี่ย เนี่ย ลูกข่อยบอกว่ามันบ่แม่นถุงสิใส่จับอาหารเขาว่า เอ้า โอเคจ้ะเนาะ เนื้อเนี่ยพี่น้อง งามกะบ่ เนื้องามงามสดๆ เลยพี่น้องนะ ก้อยมื้ออื่น ก้อยนี่คืองามแท้ <laughs> สิกินแต่ก้อยนะมานั่ง <laughs> มักเนาะ ผู้ใดอยากก็ขายเด้อพี่น้องเด้อ สั่งเอา ทุกวันอาทิตย์เฮาก็สิพยายามเฮ็ดก้อยทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์นะ ไปทางไหนนะ โอเค ท่านผู้ชม บ่แล้วง่ายดอกมื้อนี้ เล่นเฮ็ดหัวอยู่นี่แหละ หยุดเนาะ วันหยุด วันหยุด